อุ๊ย จะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย เราตายตลอดเลยอะเราตายตลอดเลยอะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นั่นเองกับการเล่นตะลุยด่าน Main Stage กับตัวแปลกๆ แล้วก็ตัวหายากกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่กูมีตัวมานำเสนอนะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง จะดูหน้าตาแปลกๆ คล้ายๆเอ่อกังฟูแพนด้านิดนึงนะ <laughs> ตัวนี้นะมีชื่อว่า Red Brown นะคะ Red Brown เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวตัวเดียวเลยที่แบบไม่มีแบบ story หรือแบบว่าไม่มีแบบการ evolution นะคะ ก็เป็นตัวที่แบบ Red Brown อ่ะ ก็เป็น Red Brown <laughs> นะ น้อง Red Brown เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบผู้พิทักษ์นะคะ ก็มีหน้าที่ที่จะกอบกู้ หรือว่าช่วยแซลลี่นั่นเองนะคะ Red Brown Red Brown นะคะ น้องๆคนไหนที่ไม่มีเนี่ยลองไปหากันดูนะ ไม่รู้ว่าจะหาได้จากที่ไหนนะคะ ใครรู้ว่าหาได้จากที่ไหนสำหรับตัวนี้นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ <laughs> คือพี่กูไม่รู้ไม่ใช่อะไร มาแล้วก็มาดูเกียร์ Red Brown กันนะคะ เกียร์เนี่ยก็ใส่ลด delay ไปหมดเลยนะคะ เพราะว่า delay เนี่ยค่อนข้างเยอะและอีกอย่างแรกเนี่ยใช้น้อยอยู่แล้ว เพราะว่าแค่สามดาว master ระดับ master สามดาวเท่านั้นเองนะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย Red Brown เนี่ยไม่ได้โจมตีเป็นหมู่ด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยวิวกูไม่ค่อยมั่นใจกับการเล่น Red Brown เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าด่านที่จะเล่นในวันนี้เนี่ยมันเป็นด่านสีแดงด้วยนะคะ ด่านที่สองร้อยแปดสิบแปด เห็นไหมนี่มันเป็นด่านสีแดงอยู่นะคะ อันนี้คือไม่มั่นใจมากๆ เพราะว่าปกติด่านสีแดงมันจะมีบอสออกมานะคะ นี่คือเอาน้องบราวมาแกล้งอีกแล้วใช่ไหม ไปฮะ น้องบราว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแบบชิวๆ ไหน อุ้ยบอสคืออีหนูยักษ์เนี่ยเหรอ โอ้โห เกลียด เกลียดหนูยักษ์มาก อุ้ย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 น้องเลดบาวมาแบบ เอ้ยท่าเหมือนไอเนี่ย ท่าเหมือนเรา บาวอะไรนะ ฮันเดอร์อ่ะใช่ป่ะท่าท่าเดียวกันเลย หรือบาวมันก็ท่าแบบนี้หมดวะ <laughs> ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้บราวเราก็สามารถสู้ได้อยู่นะ แล้วก็ตายไปเป็นพักๆ แต่ว่าเนี่ยเราได้เราได้ missile ช่วยเยอะเลยนะคะ คือ missile นี่แบบ เมื่อกี้ยิงไปคือหนูตายเกลื่อน แต่ตอนนี้เราก็ตายเยอะมาก คือนี่กำลังคิดถึงตอนที่แบบไม่ได้ใช้กด auto อ่ะ ฉันจะเล่นได้ไหมเนี่ย มาตอนนี้นี่ น้องบราวประชิด ประชิดหน้าฐานแล้ว น้องบราวเยอะมาก น้องบราวเยอะมาก แล้วก็บราวเรดบราวเนี่ยนะคะ ไม่มี skill อะไรเลย เพราะฉะนั้นนี่คือแบบ พลังโจมตีตัวเองล้วนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะคะ ไม่มีไม่มี skill อะเออไม่มี skill support ใดๆทั้งสิ้น เอ๊ะแต่ทำไมรถเยอะ อ๋อ มีแชมเปญอยู่ข้างหลัง มีแชมเปญมาช่วยนะคะโอ้โหเสือขาวก็มา เอาไว้มาครั้งหน้าได้ไหมอะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะต้องเล่นโดยไม่มี missile นะ โอ้โห เห็นแล้วก็เมื่อยมือล่วงหน้าเลยทีเดียว อุ๊ย หนูยักษ์ตายหมด อ้าว เกิดละ อีหนูผีนี่เกลียด เกลียดหนูมาก หนูแบบ อะไรอ่ะ นี่ไง ตายไปซะ แล้วก็ชนะเลย ว้า แต่ว่า ต้องเล่นอีกรอบแบบไม่ใช้ missile เนี่ยดิ ไม่ใช่ missile ไม่ว่า แต่ไม่กด auto เนี่ยดิ นี่แหละ งานหยาบ <laughs> งานหยาบแล้วจ้า ไปฮะ ไปแล้วเรดบาวเดินไปแบบมั่นใจ มั่นใจ เกือบเอื้อมไปกด missile แล้วเมื่อกี้ โอ้ยจะฆ่าหนูยักษ์ได้หรือเปล่าอ่ะ หนูยักษ์คือแบบโหดอ่ะ กดรัวๆ เฮ้ยได้ ได้ ได้ตัวนี้มาช่วยค่ะ ว้า มีมาช่วยนิดนึงแล้วอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็มีมาช่วยบ้างอะไรบ้าง อุ๊ย จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย เราตายตลอดเลยอะ เราตายตลอดเลยอะ เราตายอะ เราตายตลอด แล้วหนูนี่ไม่ลดเลยนะคะ ดูเลือดหนูดิ เลือดหนูไม่ลดเลยอะ เอาละ เอาละไง งานมาละ จะรอดไหมเนี่ย เลือดหนูไม่ลดเลยค่ะ ทำไงดี คิดแผนก่อน แล้วเบาเราก็ตายเรื่อยๆไง น้องเลดเบาอ่ะ เอ้ย แดเนียลมาช่วยค่ะ อาจจะดีก็ได้ แดเนียลมาช่วยแล้ว หนูอาจจะตายก็ได้ ทนไว้ลูก เมื่อยมากตอนนี้ ทนไว้ก่อน ทนไว้ รถช้ามาก เอาแมวก็มา แมวก็มา ขอตัวโจมตีหน่อยได้ไหม ตัวแท้งไม่ต้องก็ได้อ่ะ แค่เราก็ไหวแล้วปะ แค่เบาก็เมฟแล้วปะ ยัง ยังคงต่อเนื่อง นี่บราวนี่กดออกมาเร็วมากนะคะ ดีเลย์น้อยมากๆเลยนะ แต่ว่าแบบเราสู้อีหนูผีนี่ไม่ได้ <laughs> หนูมันโหดจริง เราโจมตีเบาด้วยแหละค่ะ ยังไงดีเนี่ย ยังไงดี โอ้ยเมื่อยมาก เมื่อยมากตอนนี้ โหข้างหลังคือหนูเยอะมากนะ มีหน้าล่ะทำไมเราตายรัวๆ ขอแบบพัดหน่อยได้ปะ แล้วก็แช่ ขอหน่อย ลดจำนวนนิดนึงนะคะ เฮ้ยมันก็มีตัวที่แบบใกล้ตายเหมือนกันนะ เอาฮะ นี่ ใช้ทุกอย่าง ใช้ทุกอย่าง โหกระทั่ง hurry up เลยทีเดียว เราจะฆ่าหนูตายสักตัวไหม เอ้ย โทมัสก็มา โหโทมัสเราไม่เจอกันนานเลยนะโทมัส คิดถึงกันไหมอ่ะ เอาค่ะ เราได้สายฟ้านะคะ ช่วยด้วยนะ ตอนนี้หนูตายไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ เห็นแวบๆ แล้วเบาเราก็ตายไปเยอะมาก คือเบาเราเหลือน้อยมากนะดูดิ ไม่ได้นะ เบาเอ้ย อย่าตาย โอ้โห กดดันมาก กดดัน กดดันมากๆ เบาแบบจะหมด เบาจะหมด ขอจึ๊กหนึ่งได้ไหมจึ๊กหนึ่งปึ๊บ นี่ <laughs> ขอจึ๊กหนึ่ง ยังเหลืออยู่นะฮะ ยังเหลือหนูอยู่นะฮะ ไม่ไหวจริงๆแงเมื่อยมือสุด ปึ๊บ อีกสักจึ๊ก ตายหมดละ โอเค จากนี้ก็น่าจะสบายแล้วนะคะ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เมื่อยเลยอะ คือถ้ามันเป็นตัวที่แบบมี skill ซะหน่อยอ่ะ มันจะง่ายกว่านี้เยอะค่ะ แต่ว่าน้องเรดบาวเนี่ยไม่มี skill เลยนะคะ โห ตัวแค่สามดาวเท่านั้นเองนะคะ สามดาว master อีกต่างหากนะ ก็ ก็เลยได้เท่านี้ แต่ว่าก็สามารถเอาชนะไปได้นะ แต่แอบขี้โกงใช้ของใช้ missile <laughs> เออ ช่วยไม่ได้จริงๆ ก็รอดมาได้อย่างที่เห็นนะคะสำหรับ Red Brown เอาชนะด่านที่ สองร้อยแปดสิบแปด ไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมว่าถ้าอยากจะ request ให้วิวกูเล่นตัวไหนเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะ อย่าลืมเลยนะคะว่าถ้าอยากให้วิวกูเล่นตัวไหนให้ดูนะคะ นี่เลยอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเลย บอกมาว่าอยากจะดูตัวอะไรนะ ถ้าพี่กูมีเนี่ยจะหามาเล่นให้ได้ดูอย่างแน่นอน วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์นะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย